ความจริงของชีวิต ไม่ว่าเราจะรักกันแค่ไหน จะเกลียดจะชังกันแค่ไหนก็ตาม หวงแหนกันแค่ไหน สักวันหนึ่งก็ต้องจากกัน ความจริงของชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ และไม่มีใครหลีกหนีความจริงอันนี้ได้ ความแข็งแรงของร่างกาย วันหนึ่งก็ต้องจากเราไป เนื้อหนังก็เหี่ยวย่นไป เคยสวยเคยงาม ความสวยงามก็ไม่ยั่งยืน ให้เราค่อยๆดูชีวิตของเราไป ดูมันไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เห็นได้เข้าใจมันว่า มันไม่มีแก่นสารอะไร เราควรที่จะเอาใจของเราไปยึดติดยึดมั่นกับสิ่งใดไหม หรือบางทีมีลาภมีผลประโยชน์ สักวันหนึ่งประโยชน์นั้นก็คงอยู่กับเราไม่ได้ ก็ต้องสูญเสียผลประโยชน์นั้นไป แม้ว่าเราจะไม่มีความอยากเสีย แต่มันก็ต้องเสีย มองทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ให้มันเป็นของไม่แน่นอน ไม่มีความยั่งยืนมั่นคงถาวร เราอย่าไปเสียเวลาหลงกับมันมาก ถ้าเราหลงกับมันมาก เราก็เหนื่อยกับมันมาก ยิ่งยึดติดยึดมั่นมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเป็นทุกข์มากเท่านั้น ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี่ เราควรที่จะหามุม ให้ใจมันได้สบาย ให้ใจมันได้พบกับความเป็นอิสระบ้าง ทำให้ใจมันได้พบกับความว่าง ความสงบ และไม่มีทางอื่นใดที่จะทำให้ใจมันสงบมันว่างได้ นอกจากทางแห่งศีล สมาธิ ปัญญาเท่านั้น